พี่แต่ละคนที่มาเข้าประกวดในแฟชั่นในรอบนี้ครับก็ทุกคนมี inspiration ในการที่ทำเสื้อผ้าสวยๆออกมาให้กับแบบมันเป็น plus size ใช่ไหมครับ มันรู้สึกว่ามันก็เป็นแฟชั่นได้เพราะว่าจริงๆพี่สาวผมมาต้องขอเกริ่นก่อนพี่สาวผมสมัยแต่ก่อนเนี่ยห่างกัน15 ปีช่วง15 16พี่สาวผมจะพาผมไปด้วยเขาก็จะไปซื้อเสื้อผ้า plus size ตลอดเจ๊ผม ผมว่าว่าแบบ ทำไมอ่ะเราจะไซส์ไหนก็สวยได้ปะวะ
เออ
รู้สึกว่าวันนี้ดีไซเนอร์ทุกท่านก็คือเป็นอีกหนึ่งแรงแล้วกันที่จะผลิตเสื้อผ้าสวยๆออกมาให้กับพี่ๆทุกคน
อาต้าห์อู๋ถามเรื่องการบริจาคของเราหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆเราติดตามข่าวสารมาตั้งแต่ ทุกเรื่องแหละตั้งแต่แผ่นดินไหวน้ำท่วมหรือแม้แต่เรื่องล่าสุดเนี้ยที่เกิดขึ้นแล้วว่าข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาจริงๆสิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดคือความเป็นอยู่เพราะว่า เราเห็นแล้วว่ามันเดือดร้อนมากประเด็นคือเราไม่สามารถบินไปได้เรา
เดี๋ยวได้ตีครับ
เราไม่ได้ว่างที่จะบินไปแบบไปช่วยใจจริงๆอยากไปมากเพื่อนก็ชวนไปด้วยที่เขาไปไปรษณีย์กันสารกลางอ่ะใช่ไหมก็ไม่ว่างเพราะว่าวันนั้นแบบติดกับมาม่าอยู่ มันก็เลย ทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรได้บ้างที่รู้สึกว่ามันอย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่เป็นน้ำใจของเราเลยไม่ได้หวังว่าแบบโอ้จะต้องแบบได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างน้อยคนละแรงผมว่าในความเป็นคนเรายังทำงานได้นะตอนนี้เราทุกคนลำบากเรามันแค่นี้เองเรารู้สึกว่ามีอะไรแชร์ได้ก็แชร์อย่างน้อยมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นข้าวหนึ่งมื้อเสื้อผ้าหนึ่งชุดหรือว่าเป็นแบบว่าเครื่องยังชีพสักหนึ่งอันได้กับคนหนึ่งคนผมว่ามันเป็นประโยชน์แล้ว
เรารู้สึกว่าในฐานะคนไทยที่เรา พอมีเกิดเหตุการณ์อะไรทุกคนก็ร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมอ่ะดีใจนะคือผมชอบที่คนไทยอ่ะ รักกันแม้จะไม่รักกันแล้วก็รักกัน
ไม่ไปช่วงต้องพัก
ใช่มันเป็นช่วงพักรบแล้วผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเวลามีเรื่องอะไรเดือดร้อนจริงๆอ่ะสุดท้ายคนไทยก็ยังมีน้ำใจเสมอผมรู้สึกว่า ในวิกฤตมันจะมีความหวังเสมอในน้ำใจอะไรแบบนี้มันเหมือนเป็นความหวังเล็กๆให้คนที่กำลังประสบภัยอยู่ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันสำคัญที่สุดกับคนที่เขาเสียบ้านเขาไม่มีที่อยู่เขาเสียงานไปเสียชีพทำงานไม่ได้สิ่งพวกนี้มันจะเป็นความหวังให้เขาในการใช้ชีวิตต่อ
อยากให้ต้าห์อู๋ให้กำลังใจผู้ที่กำลัง
พ่อแม่พี่น้อง
ครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ประสบภัยไม่ว่าจะอุทกภัยหรือว่าเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างข้อพิพาทไทยกับกัมพูชานะครับก็ขอให้ทุกคนนะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วผมเชื่อว่ายังมีคนอีกหลายๆคนที่กำลังช่วยเหลืออยู่ก็สำหรับใครที่มีน้ำใจอยากช่วยเหลือก็ อย่าลืมไปมันสามารถมีช่องทางที่เป็น official ไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆนะครับก็อยากให้เข้าไปช่วยเหลือด้วยแล้วผมก็เชื่อว่าจริงๆส่วนในทางภาครัฐเองก็สำคัญแล้วผมเชื่อว่าคงดำเนินการอยู่ก็อยากให้มันไปถึงพี่น้องที่เขาประสบเดือดร้อนจริงๆ
พี่รู้สึกไงกับสิ่งที่เราบริจาคไปแต่คนไปสังเกต statement กับชื่อบริษัทของเรา อยากให้เราอธิบายทีนึงว่ามัน
กลับมาอีกแล้ว comeback กลับมาอีกแล้วชื่อบริษัท
พอมันใช้ชื่อนี้แล้วมันได้อ้ารับทรัพย์จริงไหม
มันสะดุดตา
ผมพูดตรงๆนะมัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า
เออ
เราแค่รู้สึกว่าถ้าชื่อมันมงคลอ่ะเราก็อยากเอาบริษัทเนี้ยไปรับเงินแล้วอ่ะใช่ไหมฮะแล้วพอมันรับเงินผมลืมไปฮะลืมห้ามเงินออก
อ่า เออ
ผมกะอยู่ว่าปีหน้าจะเปิดบริษัทนะ
อ่า
ว่า
บริษัทว่าใช้เงิน
ใช้เงินจำกัด
จำกัด
เออเออ
มันจะได้เป็นบริษัทที่อันนึงรับอันนึงใช้อันนึงไม่ต้องใช้
ตั้งแต่ไปเปิดไอ้บริษัทชื่อนี้มามันเป็นยังไงผลประกอบการของเรากับเงินที่มันเข้ามาตามที่เราตั้งหวังไว้ไหม
ก็ตามที่เราทำงานครับ
เออ
ผมทำงานหนักมากเหมือนที่ผมแบบบอกทุกคนว่าผมอยากทำงานผมชอบทำงานมากช่วงนี้จะห่างหายเพราะว่าถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังเป็นคนที่ชอบทำงานอยู่เช่นวันนี้ก็ยังมาปรากฏตัวได้
อืม อ่า อ่า
ใช่มันเป็นความเชื่อนะผมว่ามันคือแรงเขาเรียกว่า manifest
เออ
ถ้าเราแบบว่ามีพลังงานบวกมีแรงที่แบบอยากจะทำงานอย่างน้อยเราก็มีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำงานทำงานก็ต้องได้เงิน
เออ อ่า อ่าย้ำอีกทีมันชื่อบริษัทแล้วมันมีความหมายอะไรที่เราคิดมาเองที่เราไปดูหมอมา
ตู่อ้ารับทรัพย์เนี่ยไม่เนี่ยผมว่าความหมายมันดีแล้วไม่จำกัด
อ่า
บวกกับตัวเลขที่มันไปคำนวณโหราศาสตร์มา
อ่า
ส่วนใหญ่เว็บจะบอกว่าดี
เออ
บางเว็บบอกไม่ดีเราไม่ดู
ดูว่าไม่ดี
เว็บไม่ดีเราไม่เชื่ออยู่แล้ว
แต่ว่าดูผิดเขาดูผิด
ใช้เวลาไปเจอหมอดูที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่ตรงเราก็สงสัยคนนี้ไม่แม่น
ดวงเราไม่เปิด
ดีปุ๊บก็คือเป็นแน่นเลย
พอเขาบอกว่าน้องปีนี้น้องรวยแน่
จะดังมาก
หมอดูคนนี้แม่นแนะนำต่อเลยเขา
เออ
อ่า
รวยแล้วตอนนี้เขาดูทุกคนว่ารวยหมด
ยืนยันว่าเราไม่ได้งมงายแต่แค่เราแค่เชื่อ
ไม่งมงายแต่ผมเชื่อสุดใจ
แล้วก็เลือกเชื่อด้วย
ใช่เลือกเชื่อด้วยเชื่อในสิ่งดี
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อู๋
มา